มาค่ะพี่น้อง มาเก็บผักหวานป่านำกันค่ะ ให้คุณแม่เก็บให้ค่ะ อะไรค่ะคุณแม่ ฝนตกค่ะ แตกยอดอ่อนค่ะพี่น้อง ยอดงามงาม เบิ่งค่ะ อ่อนอวยสวย เอาไปแกงค่ะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ใส่ไข่มดแดงติบ้านเราแกงใส่เห็ดเผาะจั่งซี้แซ่บใส่น้ำยานางน้ำปลาแดกข้นๆนะคะ อืม อ่อนคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเอาไปแกงนำกันค่ะพี่น้อง โจ้นะคะแม่ อ่อนๆเลยค่ะ